ครับผม ดีไหมครับ วางปุ๊บเข้าปั๊บ <laughs> ม้อยมาวางเข้าเลยครับผม ผมถ่ายบ่ทันเนาะ ตอนเพิ่นเข้า เพราะว่าผมไปเมาไปเฮ็ดฮังอื่นอยู่ แล้วกลับมาแล้วเห็นเพิ่นเข้าละ เพราะว่าแสดงว่าตัวเพิ่นก็บ่ค่อยเยอะหรอกครับ เพราะว่าเข้าเร็วเกิน วางตอนเช้าอะครับ เพราะว่าตอนเย็นผมมาทำหลังคา เนี่ยกลับมาทำเข้าละ <laughs> หลังอื่นอยู่นู่นครับ เห็นบ่ครับ ผมก็จะต้องเฮ็ดหลังคาแบบนี้ครับ ให้เพิ่น แต่พอดี นี่ มื้อนี้อยู่คลองมะพร้าวครับ ผมกลับมาหลังนี้เข้าเสยครับ แน่นอนแท้ นี่ครับ ขนเกสงเกสรเข้าไปละ เอาดีๆ ฮังนี้เดี๋ยวบ่ต่ำกว่า 5 ขวดแล้วเนี่ย ผมเบิ่งละ ขยันมากเลย ถึงตัวจะน้อยแต่ขยันครับ เห็นไหมครับ ให้เบิ่งจะๆ บางตัวจะมีเกสรติดมานำ บางตัวก็จะบ่มีเพราะเขาไปเอาน้ำหวาน เนี่ยครับ บางตัวจะมีสีเหลืองๆ ตัวใดที่มีสีเหลืองๆ เขาเอาไปทำรัง ตัวใดที่มีไอ้ ที่ว่าจั่งใดสิ ไอ้บ่มีหยังก็คือไปเอาน้ำหวานครับ นี่ เห็นปะ อ่ะ คลิปมันจะยาวครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมพามาเบิ่งใหม่ เดือนหน้านี่ก็ได้เก็บแล้วครับเนี่ย ซูมเบิ่งอีกหน่อย สำหรับคนที่บ่เคยเห็น คนที่รู้แล้วก็รู้ไปครับ เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมครับ ตอนเก็บขายอุดหนุนเด้อครับ ลูกค้า <laughs> นี่ ขยันขันแข็งดีครับ บ่รู้จะเว้าหยังมื้อนี้ <laughs> โอเค ฝากไว้แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ